สั่งต้นพันธุ์ไปแล้วเขาไปปลูก มันไม่แดงครับเขาโทรมาด่าผมใหญ่เลยเงาเงาสวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมพามาตะลุยสวนเนาะพอดีไปเจอคำถามมามีคนปลูกมะม่วงเอ่อพวก ไอ้สีแดงๆมีอะไรบ้างนะ อี ทู อาร์ ทู อ่ะ อาร์ ทู แดงจักรพรรดิแล้วก็ น้ำดอกไม้สีม่วงเนี่ย พวกซื้อต้นพันธุ์ไปเนาะมีลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยสั่งต้นพันธุ์ไปแล้วเขาไปปลูก มันไม่แดงครับเขาโทรมาด่าผมใหญ่เลยเงาเงาเงาต้นไม้เอ้ยเงาพันไม้อะไรมาให้เนี่ยมันไหนบอกว่าเป็นงาช้างแดงเป็นแดงจักรพรรดิปลูกแล้วไม่แดงผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วปลูกยังไงนี่พันธุ์แท้แน่นอนเลยเขาบอกเขาก็ห่อปกติผมก็เลยรู้แล้วว่า ว่าเอาไปปลูกแล้วทำไมมันถึงไม่แดงอะเนาะคือมะม่วงแทบทุกชนิดเลยใช่ไหมคิง แทบทุกพันธุ์เลยนะที่มันเป็นสีแดงเนี่ยที่มันเป็นสีอื่นนอกจากสีเขียวสีเหลืองนะอย่างอย่างน้ำดอกไม้สีทองอะไรพวกเนี้ย คือถ้าห่อแล้วมันจะไม่แดงนะมันต้องโดนแดดดูนะผมให้ดูนี้นะคือฝั่งที่ไม่ได้ห่อเนี่ย เห็นปะฝั่งที่ไม่ได้อ่าไม่ใช่ฝั่งที่ไม่โดนแสงมันจะเขียวครับ ฝั่งที่โดนแสงเนี่ยมันถึงจะสีมันถึงจะสีแดงคือถ้าเราไปห่อปุ๊บเนี่ยไอตัวผลเขาเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องการแดดอ่ะเพื่อจะผลิตสีพวกเนี้ยมันก็ทำให้ไม่แดงอะเนาะเออใครที่สั่งอ่าพันธุ์มะม่วง หรือผลไม้ชนิดอื่นๆนะถ้าไปห่อก็เหมือนกันนะเนาะ ใช่ไหมคิง อืมผลผลไม้ชนิดอื่นนะ ที่มันเป็นสีแดงเนาะที่เราสั่งกิ่งพันธุ์แล้วมันเป็นเราเห็นรูปเขาขายมาว่ามันเป็นสีแดงเนาะแดงจักรพรรดิ อาร์ ทู เอ่อน้ำดอกไม้สีม่วงงาช้างแดงถ้าไปห่อนะจบเลยเป็นสีเขียวหมดอะ คือแล้วก็ไม่ได้เขียวสดด้วยนะมันจะเขียวซีดๆเหมือนเราห่อฝรั่งแล้วฝรั่งมันมันไม่เขียวอะมันจะออกเหลืองอะก็คือผลเขาไม่ได้โดนแสงเนี้ยมันก็ทำให้มันไม่แดงนะครับไม่ใช่ว่าสายพันธุ์เขาไม่ดีนะผมก็เลยให้พี่สาวอะลูกพี่ลูกน้องเนาะที่สั่งไปบอกรอบหลังไม่ต้องห่อเอาใบให้น้อยๆให้มันโดนแดดจัดๆอ่ามันก็แดงเนี่ยครับใครไปซื้อใครเอาไปซื้อแล้วก็เกิดไปห่อผลปุ๊บแล้วบอกว่าสายพันธุ์ที่ส่งมาให้มันไม่ใช่ลองดูครับคือถ้าไปห่อแล้วสีมันหายเนี่ยจริงๆมันเกิดจากการเราไปห่อผลเนาะไม่ได้เกิดจากสายพันธุ์นะสายพันธุ์เขายังคงความแดงปกติ เนี่ยครับก็พามาดูที่คลิปสั้นๆนะเนาะพอดีพี่สาวผมลูกพี่ลูกน้องอ่ะสั่งไปแล้วมันไม่แดงเขาเลยโทรมาว่าผมก็เลยเนี่ยมาทำคลิปให้ดูเผื่อใครมีข้อสงสัยเนาะเอาไปปลูกแล้วไม่แดงเอ๊ะตกลงมันพันธุ์แท้ตามที่สั่งมาหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เลยครับคือ สีสันของผลไม้ต้องการแดดเนาะถ้าไม่มีแดดเขาก็ไม่ออกสีตามสายพันธุ์เขาโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เนาะ ทุกคลิปผมให้เบอร์ติดต่อไว้หมดแล้ว ใครสนใจพันไม้กิ่งพัน กิ่งพันไม้ผลผลไม้เนาะราคาถูกราคาส่งแต่ต้องมาที่สวนเนาะติดต่อมาเดี๋ยวผมพามา คือใครใครมาไม่ถูกเนาะก็โทรมาถามได้เดี๋ยวผมแนะนำเส้นทางมา ก็ที่นี่จำหน่ายกิ่งพันธุ์ราคาถูกครับสุวรรณพันไม้เนาะสามพรานคลองจินดาโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ